ระมัดระวัง กับอีกคนหนึ่งก็คือ พี่มาริวนะคะตอนวันที่หนูไม่สบายปวดท้องแล้วหนูเตะเก้าอี้
ใช่ครับ
ตอนนั้นมันคือยังไงเล่าให้ครูฟังหน่อย
ผมไม่ได้โมโหใครครูแต่ผมโมโหตัวเองว่า มันป่วยบ่อยอ่ะแล้วมัน
โอเค อ่ะอันนี้ครูเข้าใจแล้วเพราะณตอนนั้นทุกคนเขาก็แบบเอ๊ะมันยังไงมันเป็นอะไรกันแน่หนึ่งการป่วยบ่อยของหนูมาจากการที่หนูไม่ดูแลตัวเองด้วยถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ยาที่ต้องกินหนูก็ไม่กินพอถึงเวลาหายก็เลิกกินถึงเวลาเป็นก็มาโกรธตัวเองวนอยู่อย่างนี้หนึ่งหนูต้องดูแลรับผิดชอบตัวเองอย่างพี่โจ๊กเนี้ยเขาลงน้ำไม่ได้เขาอยากลงไหมอยากลงแต่ลงแล้วกลัวแพ้ส่งผลเขาก็ไม่ลงเราก็ต้องดูแลตัวเองแต่การที่หนูไปแสดงกริยาแบบนั้นน่ะต่อให้หนูไม่ได้ทำใส่ใครก็ตามแต่มันเป็นภาพที่ไม่น่ารักโกรธโกรธโกรธเตะเก้าอี้เอาฉันนั่งอยู่ใกล้เอายังไงอ่ะยังไงอ่ะจะเตะฉันไหมเป็นฉันฉันก็ขึ้นเลยนะเอายังไงเอาไง
อืมครับ อ๋อ
นึกออกไหมฉันก็ต้องปกป้องตัวเองก่อน
ผมก็ว่าเดี๋ยวเจอพวกพี่เขาอะครับทั้งหมดอะผมจะขอโทษแล้วครับ
ต้องขอโทษอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่เราทำกันไปเนี่ยนะลูกคำว่าขอโทษอ่ะ มันไม่ได้บอกว่าเราผิดหรือถูกจำไว้หนึ่งอย่างนะลูกเวลาเราจะขอโทษใครไม่ได้บอกว่าถ้าฉันขอโทษงั้นฉันก็คนผิดสิไม่ใช่แต่อย่างน้อยเราขอโทษที่ทำให้วันนั้นนะเขารู้สึกอะไร ครูยกตัวอย่างนี้สมมุติว่ามีอันนี้นะใครมีแฟนนะเอาไปใช้ เราสมมตินัดกันกับแฟนผู้ชายกับผู้หญิงนัดกัน ผู้ชายบอกว่าทุ่มหนึ่งเจอกันที่บ้าน ปรากฏว่าพอถึงทุ่มหนึ่งแล้ว อีผู้ชายไม่มาผู้หญิงก็โทรไปไม่รับโทรไปเท่าไหร่ก็ไม่รับไม่รับไม่รับโทรศัพท์ชะนีเป็นไงคะ ขึ้นถึงขีดสุดถูกไหมคะตอนนี้กำลังบิวแล้วนางอยู่กับใครนางยังไงตัดสายทิ้งด้วยโอ๊ยโมโหความเป็นจริงผู้ชายคือประชุมอยู่นะคะแล้วห้องประชุมเครียดมากออกมาไม่ได้ด้วย ลองคิดดูนะว่าถ้าสมมุติว่าผู้ชายคนนี้โทรกลับปุ๊บ สิ่งที่ผู้หญิงด่าคำแรกคือเขาต้องแบบว่าทำไมไม่รับโทรศัพท์นี่มันเกือบ 2 ทุ่มแล้วนะนัดคุณไว้ทุ่มหนึ่ง ถ้าผู้ชายบอกว่า ก็เมื่อกี้ประชุมอยู่คุณคิดว่าเรื่องจบนะ
ไม่จบ
หายนะนะคะ ครูบอกเลยนะคะหายนะอย่าเอาชนะอารมณ์ ด้วยเหตุผล ฟังแล้วดูตกตรงข้ามกับที่เราเคยได้ยินมาใช่ไหมเราต้องชนะอารมณ์ด้วยเหตุผล เราต้องชนะอารมณ์ที่อารมณ์ก่อนไม่ใช่ด้วยอารมณ์นะที่อารมณ์แล้วค่อยให้เหตุผลแปลว่าอะไรเขากำลังโกรธอยู่โกรธโกรธโกรธ เราอะแคร์กับอารมณ์เขาก่อน เฮ้ยขอโทษจริงๆนะลองคิดถึงสภาพชะนีลองคิดนะสมมุติว่าแฟนมาปุ๊บแล้วเราบอก ผู้ชายพูดมาบอกว่าเฮ้ยที่รักขอโทษจริงๆรู้เลยว่าเธอต้องห่วงมากๆถ้าฉันเป็นเธอเห็นไหมฮะถ้าฉันเป็นเธอ ฉันก็ต้องโกรธแบบนี้แหละเพราะมันไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมฉันขอโทษจริงเมื่อกี้แบบที่ไม่ได้โทร ผู้หญิงจะอารมณ์เย็นทันทีค่ะเพราะมันถูกดูแลที่อารมณ์แล้วที่อารมณ์ก่อนจากนั้น ผู้หญิงจะถาม แล้วทำไมถึงโทรมาไม่ได้นะผู้หญิงก็จะค่อยๆนะแล้วทำไมถึงโทรมาไม่ได้ ผู้ชายก็บอกว่า ขอโทษจริงเมื่อกี้มันติดประชุมแล้วมันออกมาไม่ได้เขาทะเลาะกันแล้วมันออกมาแล้วมันน่าเกลียดแต่ใจอ่ะเราอะนึกถึงเธอตลอดว่าเธอต้องแบบวุ่นเธอต้องแบบเครียดแล้วแหละเธอต้องเครียดแล้วแหละ แล้วเราพูดออกมาฉันพี่แบบพี่ก็นอยนะแบบพี่ก็นึกถึงหนูว่าหนูต้องเครียดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ธรรมดาที่ไหน
สมมุติถ้าคุณพูดแบบนี้นะชะนีเกิดอะไรขึ้นคะ กินอะไรยังอ่ะว้า คุณได้ของดี ย่นระยะเวลา จริงๆคือเราอะขอโทษไปก่อนไม่ได้อะไร
พี่โจผมขอร้อง
มันอยากโชว์มากใช่ไหมพี่โจ๊ก นั่นแหละดึงกลับมาฉะนั้นการขอโทษคือเราแคร์เขาแปลว่าเราแคร์เขาเราไม่ต้องแบบฉันไม่ผิดฉันไม่ขอโทษคนพวกนี้ก็ครูก็เคยเป็นเหมือนกัน คือเราต้องถามตัวเองค่ะว่าเราแคร์อะไรมากกว่ากันระหว่างชัยชนะ กับความสัมพันธ์ นะคุณอาจจะแบบว่างั้นฉันแคร์ชัยชนะก็ได้ก็นอนกอดถ้วยรางวัลไปแล้วกันนะคะคนข้างๆก็ไม่มีใครอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นพ่อแม่หรือใครก็ตามฉะนั้นเราขอโทษเพราะเรารู้ว่าเรารักเขาเราแคร์เขาขอโทษตรงนั้นอย่างเงี้ยเรารู้ว่าพี่เขาดูแลเราวันนั้นเราอาจจะอารมณ์เขาอาจจะอารมณ์เราไม่มีทางรู้เลยว่าเขาไปเกิดอะไรขึ้น ลองเราขอโทษซะก่อนแล้วเนี่ย มันจะ ผ่อนลงมาเอง
ใช่ผมรู้สึกผิดเลยวัน
ห้ามทำกิริยาแบบนี้ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ไม่ก้าวร้าวนะลูก
ครับครับ
ขอ ให้เด็กๆเข้าใจหนึ่งอย่างว่าการทำงานทุกอย่างมันทุกคนเป็นฟันเฟืองของกันและกันนะคะมันไม่มีใครเด่นกว่าใครไม่ใช่ผู้กำกับฉันเก่งที่สุดผู้กำกับลองไม่มีนักแสดงที่ดีนักแสดงลองไม่มีคนเสิร์ฟน้ำที่มาทำคือนึกออกมาคนบางคนเรียกคนเสิร์ฟน้ำแล้วบอกว่าพี่พี่เอาน้ำให้หนูหน่อยเหมือนแบบเวลาเราอยากจะได้ของพี่เอาเนื้อให้หนูหน่อย เขาทำเพื่อให้ทุกอย่างมันเป็นฟันเฟืองอ่ะลูกคนที่เอาน้ำมาเสิร์ฟมาให้ครูอย่างเงี้ยเวลาครูไปออกกองถ่ายเงี้ยเอาน้ำมาให้ เขาเอามาให้เพราะอะไรเขามาให้เพราะว่าโอเคเขาปรารถนาดีกับเราหนึ่งสองเราอะสามารถทำงานได้เห็นไหมครูทำเขาเอามาครูจึงทำงานได้ครูทำงานได้เขาก็ทำงานได้มันไปด้วยกันหมดอ่ะ มันไม่ใช่ว่าฉันเป็นใครเธอเป็นใครหยิบอันนี้มาให้ฉันขอบคุณมากโอเคนึกออกปะไม่ได้ขอให้รู้ไว้ว่าเราทุกคน มันไปด้วยกันแบบเนี้ย นึกออกไหม
เข้าใจ
เคลียร์นะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเบนซ์ มีปัญหาในเรื่องของการรับสารมากๆนะคะ
ครับผมรู้เลยว่าเป็นเรื่องอะไร
คือเวลาที่เราพอพี่เขามาบอกเราเนี่ย เบนซ์จะมีภาวะแบบอ๋อครับครับครับแต่ช่วงนั้นนะคิดอะไรก็ไม่รู้ในหัวอยู่ เหมือนที่ครูบอกเสมอว่าคนเราอะฟังแต่ไม่ฟังจริงๆมันเป็นแบบนี้ ฟังแต่คิดอย่างอื่นสุดท้ายข้อมูลเข้ามาได้แค่ 10%
อืมอ๋ออันนี้คนละเรื่องครับ
ครูถึงบอก
มันเป็นเรื่องไหนนะครับครู <laughs> คนละเรื่องครับครู
ที่พี่เขามาบอกให้เรามาบอกเพื่อนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพอมาบอกปุ๊บแล้วเราก็บอกเขากระท่อนกระแท่นที่วันที่เซอร์ไพรส์วันเกิด ของครูเจ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเค้กนะเดี๋ยวมาตอนท้ายนะตอนฟังเขาก็บอกว่าเบนซ์มันฟังนี้เลยครับครับครับแต่ตาจะเป็นนี้ ครับ
เขาบอกเค้กเบนมาตอนท้ายครับแต่ครูเจียเขาเดินออกมาก่อนตรงนี้แล้วพวกเราก็เลยตกลงว่าเซอร์ไพรส์กันเลย
ครับ
ดีกว่าอะไรเงี้ยคือเราตกลงกันแล้วครับ
เค้กก็เน่าเลยค่ะฟาวอยู่ เข้าใจไหมไม่มันคือทุกอย่างรับมาก็ต้องสื่อสารให้มันถูกต้อง เขาส่งมาแบบนี้เป็นแบบไหนทำไมต้องเป็น
โอเคครับ
นึกออกไหมถ้าเกิดสมมุติรายการเขาบอกว่าสมมุตินะถ้าเป็นรายการสดทุกอย่างเซอร์ไพรส์ตอนเย็นนะคะเพราะเดี๋ยวของ เบนบอกเซอร์ไพรส์อ้าวของยังไม่มา เซอร์ไพรส์กว่านึกออกไหมคะ ฉะนั้นนะคะรับสารเราก็สื่อสารให้มันตรงสารด้วย
อืม
นะ อันเนี้ย กับอีกอันหนึ่ง อันที่เบนรู้แหละว่ากำลังจะพูดถึงเรื่องอะไร เรื่องอะไรคะเบน
เรื่องในคลาส acting หรือเปล่าครับ
อ่ะฮะ
ใช่ไหมครับ
โอเค อ่ะอันแรกก่อน ครูขอมาทำความเข้าใจกับเบนก่อน
ครับ
ที่เบนบอกว่าผมชอบวิธีครูเงาะผมก็เลยสะกดจิตตัวเองทุกวันว่าวันนี้จะเป็นใคร
อ๋อ ผมว่าแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้ คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแค่แบบ
คือมุกเหรอ
เหมือนที่คุยกับพี่โจ๊กเกอร์ไว้คือแบบรู้สึกว่าแบบ
สวมเสื้อผ้า
แบบเสื้อผ้าวันนี้มันเท่มันก็แบบอุ้ยวันนี้ลุกไปเท่ดิมันไม่ได้เชิงแบบโอ้มานั่งแบบติ๊กตักติ๊กตักขนาดนั้นนะครับครู
อ่าฮะ
แต่คือ ก็ เหมือนผมเป็นผมอะก็คือพูดให้มันใหญ่พี่เองนั่นแหละ
พูดเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
ใช่ใช่ครับ
คืออ่ะ ทำความเข้าใจ ต่อเพราะแกเปิดไปแล้วฉันก็ต้องไปแล้วนะ
ได้ครับ
ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ self talk ให้เข้าใจกันด้วยนะ ว่ามันคือการสั่งตัวเองให้ไปสู่สิ่งที่เราต้องการเป็น นะคะแต่เราไม่สามารถสั่งตัวเองให้เป็นหลายๆอย่างได้ มันต้องเลือก ใช่ไหมคะเราสมมติเราจะบอกว่าฉันมั่นใจมันคือแล้วการสั่งตัวเองมันต้องเป็นการสั่งที่มันมีผลกับตัวเองไม่ใช่สามารถสั่งว่าสมมติครูเงาะชอบโบทแล้วก็โบทจะรักฉันโบทจะรักฉันโบทไม่ใช่อีนี่โรคจิตนึกออกไหมคะไม่ใช่การสั่งคือมันต้องควบคุมได้ด้วยตัวของเราเองแล้วก็เป็นตัวของเราในช่องทางที่เราต้องการเป็น แต่การใส่เสื้อมันเปลี่ยน character อยู่แล้วนั่นเป็นเรื่องปกติถูกไหมเราเคยผู้หญิงใส่ส้นสูงปุ๊บผู้ชายใส่สูทเป็นอีกแบบหนึ่งใส่กางเกงยีนเป็นอีกแบบหนึ่งมันเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
character แบบนั้นแต่เราไม่ต้องไปนั่ง set character ว่าแบบเป็น
วันนี้หวานดีกว่า
วันนี้ฉันจะเป็นอะไรนะวันนี้เป็นซินเดอเรลล่าดีกว่าอย่างเงี้ยนึกออกปะคะ มันดูเพี้ยนนะลูก
เพี้ยนครับยอมรับครับเพี้ยนครับ
มันดูเพี้ยน
แต่เบนซ์ไม่เห็นเปลี่ยนเลย
แล้วก็ เบนไม่เห็นเปลี่ยนคืออะไร
หมายถึงว่าผมไม่เคยรู้สึกเลยว่าเบนซ์วันนี้เป็นลุคนี้วันนั้นเป็นแบบนี้ผมรู้สึกมันก็เหมือน
ใช่
มันก็เป็น
กระเดิมกันทุกคนปกติ
มัน พี่หนึ่งบอกว่ามันเป็นแค่
แล้วทำไมถึงพูดอันนั้นออกไป
แล้วพูดทำไมผมเลยงงว่า
มันเรื่องใหญ่
คือเป็นพูดเวอร์ไปเองจริงๆมันแค่แบบ
ให้มันมีอะไรนิดนึง
ไม่โอเคก่อนที่เราจะเวอร์ลองถามตัวเองว่าอะไรทำให้เราต้องพูดนะพูดไปเพื่ออะไร
เป็นแบบ อยากให้เพื่อนสนุกครับ
อยากได้อะไร
ใช่
เพื่อนสงัดไหมช่วงนั้น
สงัดมากครับ
สงัดงงเลย
งงทุกคนงง
เบนซ์พูดอะไรวะ
อยู่กับมาริวมากเลย
คืออยากให้เพื่อนสนุกก็เลยปล่อยมุกออกไปว่าแบบ
เซอร์ไพรส์ครับฝึกเซอร์ไพรส์
ผม มึงก็เลยเซอร์ไพรส์ตัวเองตลอดเวลาเลยว่าว้ายไม่เห็นใครเขาสนุกกับฉันเลยอย่างเงี้ย นึกออกไหมเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์กว่า
เราอะค่ะ จริงที่สุดเบน
ครับ
คืออ่ะเพื่อนเขาบอกว่าข้างนอกเราเป็นไง ที่ในครั้งสุดท้ายข้างนอกเขาดูเงียบๆใช่ไหมตอนก่อนที่เข้าบ้านเป็นไง
เงียบๆจริงๆครู
ครับเออ
ยิงๆเงียบๆ
ไม่ค่อยอะไรกับใคร
ใช่ครับ
ดูไม่ค่อย
ปัจเจกปัจเจกนิดนึงครับ
เจ๋งฉันมีของฉันมีของ
ปัจเจกด้วยมันคือปัจเจก
อ่ะ แล้วตอนนั้นเราเป็นไงทำไมเราถึงแสดงออกแบบนั้น
ปัจเจก อินดิวิว
ตอนนอกบ้านนะ
ครับ มีความ
ตอนนั้น
เออ มีความ
ก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงแสดงออกงั้นมัน
เจกอินดิวิว
ก็ไม่รู้จะคุยกับใครแล้วก็ไม่รู้จะอะไรกับใคร
แล้วเวลาเบนโอเคงั้นเดี๋ยวครูขอแตะเบนไว้ก่อนครูขอแตะเบนไว้ก่อนนะเดี๋ยวครูจะกลับมาครูขอต่อในเรื่องนี้ก่อน